มาหน้าถ่ายภาพ แค่โอ๊กอาร์คและคำดีครับดูหน้าตาคำดีครับ นายแบบของเราครับนายแบบประจำทีมครับ โอ้ตัวนี้ป่ะครับ โอ้ตัวนี้ป่ะ
อ้าวรัว เขาไม่แต่ได้ต่อคนตายเลย
มาต่อกับแต่ละทิศพระท่าน คำเวียงถ่ายภาพ จากเวียงจันทร์
อ้าวเรื่องนี้คนหลาย
เดี๋ยวฟ้าแต่ถ่ายรูปน้ำเนี้ย พอได้เป็นที่ระทึก ไอ้อันครับครับ แถมไว้กับว่าฟังนี่ครับผู้สาวครับอยู่หม่องเชี่ยวครับน้ำตกเจ็ดสีครับ นี่ครับอันนี้ก๊อตครับ
มาได้สี่
อันท้ายไว้นี่ไม่เป็นยังดอกสิไปอ้างผู้สาว
อย่างนี้
นี่ไปอ้างเมียเรา
บอกเนี่ยครับ บอกเขาได้นะ
คิดกันหน่อยคิดกันหน่อย โอ้ ในหนังเลย ฝันในหนังพระเอกกับนางเอก ริมแม่น้ำ
หนังเนี่ย จริงนะต้องเถิง แม่นี่เนี่ย
ดาราคือสุยแต้งหัวครับ เหม็นจนกุย
เงินจนไปครับ เพิ่งมาอาบน้ำครับประสบการณ์
อันผู้หญิงคือว่าเจ้าอย่าหวังนะอันผู้ชายคือว่าหวังสี อ๋อ เจ้า
หวังที่เจ้าจอยหวัง คิดเองกันวะ
เดี๋ยวนี้
วิดีโอที่นี่นี่รู้สึกว่ามันจะมีราคาหลายครับ คลิกเข้าไปได้ครับ ที่ เมื่อไหว้เวียบไหว้เวียบโดดโค้มโดดโค้ม
อาครับ
โอ้ยอย่าตกน้ำเด้อ เอานี่ครับหน้าตาพระเอก
ได้ครับ
แต่ว่านางเอกเขาอยากอายจังน้อยหนึ่งครับเดี๋ยวจะน่ากันหันมาครับผมหันมาเยี่ยมครับหันมาแล้ว น้อยหนึ่งว่าท่านว่า ทำเป็นน้ำทางอายสิครับนางเอกของเขา
ต้องการเสียงครับ
แต่มันบอกที่เด็ดมันเลยครับมันย้อนแสงครับ เบิ่งครับนางเอกผมว่ามันดาราเกาหลี
หัวไปไหน
หัวไฟไหมว่าท่าน
อ๋อโทรศัพท์ โทรศัพท์หมดเลยไป
เอาเขาจะไม่ทายเอา
ฮะก็ขอจบข่าวเท่านี้ละคำเวียงถ่ายภาพจากเวียงจันทน์ ว่าแม่
แดกแล้ว
ว่าผิดผิดโอกาส
รูปเดียวไปทายก็เห็นรู้แหละไปทายก็เห็นรู้
โอกาสอะไร
นะครับ นางเอกคนที่สองกำลังเดินไป
แกบอกมันกล่องหน่อยแม่
แล้วก็จะหันมองมาครับ
สองสามเดียวแล้วกูทำหนึ่งสาม
บ่เอานาบีครับเอานาเอ โอ้เอานาบีวะนี่ เขาจะตากล้องมุกฝีมือ เอานาบีวะนี่ มาก่อนมาถ่ายคู่เพิ่นเร็ว เดี๋ยวมือนี่มานี่ขาดแตะบกโอ๊กผู้เดียวเด้อมันบ่มาเสียดายอีหลี
แม่งตอบ
คิดว่าแตะบกโอ๊กเนาะมันบ่มาเนาะ ผู้ใดมาอ้างซื้อบักโอ๊กนี่มันจะเป็นตะเคียดด้วยหรอก เอาครับ เอาหนาพีอีกแล้ว
โอ้ยใจเรียกใจกล้อง ได้เขาจะว่าตัดต่อ
นะครับ เป็นการเคลื่อนเล็กน้อยครับ
เล่นมาเล่นปานกลางวะเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นกันครับ น้ำหลายครับ
นี่แหละครับผลงานการถ่ายทำของทีมงานเฮา มันแม่นโฆษณาขายน้ำปลาด้วยนี่ ทางคุณนี่มีเด็กน้อยพร้อมครับ มื้อนี้นี่มีหญิงฉกรรจ์มาสองคน มีนามแฝงว่าหยำ กับโอโม แต่ว่าไอ้หยำกับไอ้แหนม กำลังเดินทางมา บัดนี้ก็หันกลับมาสู่หัวขอข้าวครับ ถือกิ่งไม้ครับเล็กน้อยอายหลายถิ่มกิ่งไม้ลงน้ำ ย่างไป หันซ้ายหันขวาว่าหันนินาบี ไปทางทางครับพี่น้องว่ามันปิ้งปลา อายครับนาบีอีกแล้ว เพิ่ครับนาบีครับสัด โอ้ฟอดอกเป็นแต่นาบี
มาถ่ายกับพี่เอกแน่นั่ง
พระเอกของงานครับ สำลี สำลีมาเอง เรือสีหมองคาง อันนี้นี่ ยังนี่จานซื้อสลิตริงมานี่
อย่างที่ มันเริ่มมาเป็นว่า
นั้นเต้าสิง
น้ำตัดสิง เนื้อสิง
บัว
สมจ้อย
สมจ้อย สมจ้อยครับนี่ครับสมจ้อยพี่น้องสมจ้อย
เรามีน้ำออกจากเกาะ
สมจ้อยหรือว่าหัวหน้ารีสอร์ทครับประจำแผนกสร้างแฟงของเราครับ นี่แหละครับหัวหน้ารีสอร์ท สนใจติดต่อได้ครับที่บันดุงบ้านคอเขียว นี่นะครับขอสองว่าสั้น พอดีเลย โอ้ยเสียดายแต่บอกโอ้แม่เนาะ
งานนี่เหรอ โอ้มันบ่น่านำจากเที่ย
เดี๋ยวมาไทย ไป
เจ็บเจ็บ
ไปไทยไปเลยเขาเลยสิมูพวก โอ้ย
ปะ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 โอ้ยทำไม่ได้เลย กัน